สวัสดีครับ ผม cm chaiya นะครับ วันนี้พามาชมที่ตำบลแม่แฝกนะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมก็วิ่งเส้นพร้าวเข้ามาเส้นคันคลองนะครับ เดี๋ยวจะเข้าตรงหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ขาออกนี่เดี๋ยวผมจะออกทางเส้นหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ออกไปทางเส้น 107 เมื่อกี้มาเส้นทาง 1001 เชียงใหม่พร้าวนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3 ไร่ 1 งานเศษนะครับ ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ 1,800,000 บาทถ้วนนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูกันไปยาวๆนะครับ การเดินทางนะครับ เส้นคันคลองนะครับ ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นพื้นที่สวนนะครับ มีบ้าน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ที่จอดรถอยู่ 1 หลังนะครับ ก็พื้นที่ที่จะขายนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็หน้ากว้างโดยประมาณ10 15 เมตรนะครับผม ก็พื้นที่ก็ลึกเข้าไปนะครับ ก็ทำบ้านได้ติดถนนอยู่ 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ก็ด้านข้างก็จะติดถนนดินอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูผังที่ดินนะครับ พื้นที่สวยครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงตรงหน้าที่ดินนะครับ ก็ดูผังที่ดินก่อนนะครับ เบื้องต้น พื้นที่สีแดงก็พื้นที่นะครับ 3 ไร่ 1 งานเศษนะครับ 1,800,000 แล้วก็พื้นที่สีเหลืองจะเป็นรูปถนนนะครับ ก็ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นบ้านที่ผมบอกนะครับ ติดถนนด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ สังเกตไว้นะครับ ครับผมบ้านหลังนี้นะครับ ก็1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ พื้นที่จะขายก็ด้านตรงด้านหน้านะครับ ก็ที่มีต้นลำไยด้านซ้ายมือสีเขียวๆนี่เลยนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องถมนะครับ ห่างทางหลวง 107 เชียงใหม่ฝางก็ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ห่างทางหลวง 1001 เชียงใหม่พร้าวก็ประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างถนน 1414 สันทรายปายตัดใหม่ก็ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวขาออกนี้เดี๋ยวผมจะพาออกทางเส้นหมู่บ้านนะครับ จะได้เห็นทางหมู่บ้าน แล้วก็ผมจะออกไปทางเส้น 107 แล้วก็พาไปดูตลาดโลตัสบิ๊กซีนะครับ ก็จะห่างอยู่ประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนี้ไม่เกินนะครับ ก็ด้านซ้ายมือนะครับ พื้นที่ตรงที่ผมเดินอยู่นี้จะเป็นถนนเข้าไปอีกที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ พื้นที่สวยนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ก็ไปถึงแนวไม้สักนะครับ ที่ดิน ก็สามารถแบ่งขายได้นะครับที่ผืนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางออกไปนะครับ ก็จากพื้นที่ก็รอบๆข้างก็จะมีหมู่บ้านนะครับ พอดีแบตโดรนผมหมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมไม่ได้บินโดรน เดี๋ยวผมจะบินโดรนแปลงอื่นๆให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็พื้นที่เข้ามาหลายแปลงอยู่ครับช่วงนี้ ก็พื้นที่ตรงที่จะขายตรงนี้ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 38 กิโลเมตรนะครับ เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับที่ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็ 2 4 ตัวละ CM นะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ผมไม่ได้ลงนะครับ ผมติดธุระไปต่างจังหวัดนะครับผมก็เพิ่งกลับมานะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ พื้นที่สวยๆ ราคาดี ไปกาดก็ฮ้อนน่ะนะ